ส่งรถสวย 2 คันนะครับ ก็เป็น FC ทางจังหวัดเลยทั้งคู่เลยนะครับ ก็เป็นรถคีบอ้อยนะครับ FC ทางภูหลวงนะครับ จังหวัดเลย แล้วก็อีกคันเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ คันนี้สภาพใหม่ มากๆนะครับ เป็น FC เมืองเลยเช่นกันนะครับ เป็น FC ทางปากชมนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้ง 2 ท่านมากๆนะครับ รถสวยๆก็ขึ้นรถบรรทุกแต่เช้าๆเลยนะครับ ขึ้นวันนี้ส่งวันนี้ครับสำหรับ FC ทางจังหวัดเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้ง 2 ท่านมากๆนะครับ ก็ส่งนะครับ วันนี้ถือว่าได้ส่ง 2 คันเลยนะครับ ก็ ขอบคุณ FC ทั้ง 2 ท่านมากๆนะครับ ส่วน FC ท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ สนใจก็โทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับ 094-706-4430 นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับขายทุกวันนะครับ ขายทุกวันแล้วก็เข้ามาเติมทุกวันนะครับ เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ บางท่านก็เอ๊ะขายไปแล้วหมดแล้วใช่ไหมรถแทรกเตอร์ จริงๆ ขายไปแล้วก็มีเข้ามาใหม่นะครับ ไม่ได้หมดนะครับ ไม่ได้หมด ขายวันนี้วันพรุ่งนี้ก็เข้ามาเพิ่มนะครับ สินค้าเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับส่วน FC ท่านไหนนะครับที่จะมาดูรุ่น เฉพาะรุ่นนะครับ เฉพาะรุ่นก็สอบถามก่อนเดินทางได้นะครับเพราะว่ารถแทรกเตอร์นะครับ มันจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขายวันนี้พรุ่งนี้เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ถ้าขายไปแล้วนะครับ มีคันไหนเข้ามาเติมมั่งนะครับ ลูกค้าก็จะได้รู้นะครับ ลูกค้าก็จะได้มาให้ถูกวันนะครับ มาให้ถูกวันไม่ใช่มาแล้วนะครับ สินค้าหมดนะครับ เดินทางมา เติมน้ำมันมาแล้วนะครับ ไม่ได้สินค้าไปใช้งานนะครับ ก็วางแผนก่อนเดินทางนะครับ โทรหาเซลอ้วนก่อนนะครับ สอบถามก่อนนะครับ สอบถามก่อนวางแผนก่อนเดินทางก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ <laughs> มาหรือยังมีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นฟอร์ดเก่านะครับ เป็น 6,600 เสื้อลายนะครับ เป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ ใครหาอยู่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ แต่ว่าก็จะเก่าตามอายุนะครับ ยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฐานก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ165,000 บาทนะครับ165,000 บาทนะครับ เอาไปเก็บงานนะครับ เอาไปใช้ เอาไปใช้เล็กๆน้อยๆนะครับ ไปเฝ้าสวนนะครับ มีหลายท่านก็ถามหากันอยู่นะครับ ว่าฟอร์ดมีไหมนะครับ ก็ คุยถึงไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> จะมาดูรถกาเซียอ้วนนะครับ ให้สอบถามก่อนนะครับว่า รุ่นที่อยากได้มีไหมนะครับ เพราะมีบางท่านนะครับอยากได้รุ่น M อย่างเงี้ยครับMU57 มีไหม MU49 มีไหม M8595 มีไหม จะดาว ได้ที่เท่าไหร่ สินค้าในร้านเหลือกี่คันอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็ยันมามีกี่คัน <laughs> ถามได้หมดแหละครับถามได้ครับจริงๆอยากให้ลูกค้าให้ FC โทรถามก่อนนะครับอย่างน้อยๆเซลอ้วนก็จะรู้ว่ามีลูกค้ามาถ้าเซลอ้วนจะไปไหนนะครับติดธุระไหนนะครับ ก็จะได้วางแผนถูกนะครับอย่ารอคุยกับลูกค้าได้นะครับไม่อยากให้ลูกค้ามาแล้วไม่ได้สินค้าไปใช้งานนะครับไม่อยากให้ลูกค้ามา ลงทุนเติมน้ำมันหมด 1,000 2,000 มาถึงแล้วก็ไม่เจอสินค้าที่อยากได้ บอกอีก3วันรถมา จะกลับมาใหม่ก็เหนื่อย <laughs> บางท่านเดินทาง 200-300 กิโลนะครับ แล้วรถแทรกเตอร์หมดพอดีนะครับก็ เห็นใจนะครับ เบื้องต้นนะครับสอบถามสินค้าก่อนว่ารุ่นที่เราอยากได้มีไหมนะครับ หรือเผื่อใจไว้หลายๆรุ่นนะครับ <laughs> เผื่อใจไว้หลายๆรุ่นนะครับอยากได้รุ่นนี้รุ่นอื่นสำรองในใจเรามีไหมนะครับก็เผื่อใจไว้หลายๆรุ่นนะครับดูกันหลายๆรุ่นนะครับไม่ต้องดูที่คันเดียวนะครับไม่ต้องบอกว่าจะเอาคันนี้อย่างเดียวนะครับให้ดูหลายๆรุ่นประกอบกันนะครับFC สนใจคันไหนนะครับอยากได้รถสภาพไหนนะครับโทรหาได้เลยนะครับ 094-706-4430 นะครับ ช่วงนี้เซลอ้วนก็อยู่ร้านเกือบทุกวันนะครับบางวันไม่อยู่ก็จะมีเซลไม้นะครับเซลรัฐนะครับซึ่งเป็นเซลน้องใหม่นะครับดูแล FC ดูแลลูกค้านะครับ ก็มาถึงก็สอบถามน้องเขาได้เลยนะครับว่ารถรุ่นนี้มีไหม หรือ จะซื้อรถจะดาวยังไงจะผ่อนยังไงก็คำนวณงวดให้ได้นะครับซื้อเงินสดลดยังไง เขาลดให้ได้นะครับเสี่ยอ้วนวางแผนเสี่ยอ้วน เขาเรียกว่าแจ้งเขาไว้แล้วนะครับว่า ลูกค้าเข้าให้ทำยังไง คุยกับลูกค้ายังไงครับ ขายกันยังไงครับ ลูกค้าต่อรองราคาลดได้ไหมนะครับ สั่งน้องเขาไว้แล้วนะครับ เสี่ยอ้วนอยู่เขาอยู่นะครับลดได้เท่ากันนะครับ <laughs> บางที FC ก็จะดูคลิปเสี่ยอ้วนประจำนะครับเวลาเจอเซลล์อื่นนะครับก็อาจจะไม่รู้จะคุยยังไง <laughs> ไม่สนิทใจ <laughs> จริงๆก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องที่เขาจะมาขายรถแทรกเตอร์ เขาก็ ผ่านการอบรมมาพอประมาณนะครับ นิสัยดีนะครับเป็นลูกเป็นหลานฝากดูแลได้นะครับ สนใจก็มาดูรถสวยๆได้นะครับวันนี้ก็ส่ง2คันนะครับเมื่อวานนี้ก็ติดจอง2คันเลยนะครับเป็น FC ที่เดินทางมาจาก กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์แล้วก็ FC เดินทางมาจากอุดรธานีนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมากๆนะครับ ส่วนรถเข้าร่องอ้อยนะครับมี FC ถามอยู่เมื่อวานนี้นะครับ มี 2440 S นะครับเป็นตัว S ด้วยครับนี่ยางหลังสวยนะครับยางหน้าสวยนะครับยางเดิมทั้ง 4 เส้นครับ350 ชั่วโมงงานนะครับ 260,000 บาทนะครับใครหารุ่นนี้อยู่เอาไปเข้าร่องอ้อยนะครับ ก็มารับไปได้เลยนะครับ ก็ เสี่ยอ้วนก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถว 40 แรง 50 <laughs> แรงคูโบต้านะครับ ก็อย่าขายนะครับ เพราะว่า 40 แรง 50 แรงคูโบต้าช่วงนี้ก็รถถือว่าเยอะนะครับลูกค้าอยากได้ลูกค้าสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ 0947064430 นะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หลายท่านก็ยัง ก็อยากได้นะครับ ก็โทรหาได้นะครับโรตารี่นะครับผานนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าก็ใครที่ทำนาข้าวเสร็จก็จะตัดหญ้านะครับ ก็โทรหาได้นะครับ 0947064430 นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ใกล้ๆเดินทางแล้วครับ ครับเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ ก็ขยับขยับไปละ ครับส่ง FC ทาง ปากชมนะครับ อีกคันหนึ่งก็เป็น FC ทางภูหลวงนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมากๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่กำลังจะมาใหม่นะครับรวยๆเฮงๆเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนเซลอ้วนนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ